เจริญพร โยมทั้งหลาย ลมหายใจที่ไม่เคยหลับ เราหายใจกันอยู่ ตลอดเวลา ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเกิดมา จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ลมหายใจ เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด ที่อยู่กับเรา โดยที่เราแทบไม่เคยสังเกต โยมลองรู้สึกตัวตอนนี้สิ หายใจเข้า หายใจออก เราไม่ได้สั่ง เราไม่ได้บังคับ แต่ร่างกายนี้ เขาก็ทำงานของเขาไป ใจเราอาจจะล่องลอยไปในอดีต กังวลไปในอนาคต แต่ลมหายใจ ยังคงอยู่ที่ปัจจุบันเสมอ นี่คือความอัศจรรย์ที่เรียบง่ายที่สุด เพราะทุกลมหายใจเข้า ไม่ใช่แค่การรับเอาอากาศเข้ามา แต่มันคือโอกาส คือคำเชิญ ให้เราได้เริ่มต้นใหม่ในทุกๆขณะจิต อาตมา จะขอเรื่องราวขึ้นมาเปรียบเปรย เพื่อให้โยมได้เห็นภาพในใจอย่างชัดเจนขึ้น ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่แวดล้อมไปด้วยทุ่งนาสีเขียว มีช่างปั้นดินเผาผู้หนึ่ง ชื่อว่าสมบัติ นายช่างสมบัติ ไม่ใช่แค่ช่างปั้นดินธรรมดา แต่เขาคือผู้ที่อุทิศทั้งชีวิต และหัวใจ ให้กับงานปั้น โรงปั้นของเขา เป็นเรือนไม้เล็กๆ หลังบ้าน ในนั้นมีกลิ่นของดินชื้นๆ และกลิ่นของฟืนจางๆ ปะปนกันอยู่ เป็นกลิ่นที่ทำให้ใจของเขาสงบ ทุกครั้งที่ได้สูดดม เขาเรียนรู้การปั้นมาจากบิดา และบิดาของเขา ก็เรียนรู้มาจากปู่ มันเป็นศิลปะ ที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ดินทุกก้อน ที่ผ่านมือของเขาจึงไม่ได้เป็นเพียงวัตถุ แต่มันคือลมหายใจของบรรพบุรุษ คือความรัก และความเคารพ ที่เขามีต่องาน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา นายช่างสมบัติ ได้สร้างสรรค์ผลงานมากมาย ทั้งไห โอ่ง จาน ชาม ที่ผู้คนในหมู่บ้านและเมืองใกล้เคียง ต่างชื่นชม แต่ในใจลึกๆของเขา มีความฝันอยู่หนึ่งอย่าง เขาอยากจะปั้น ถ้วยชาที่สมบูรณ์แบบที่สุด ถ้วยชาที่ไม่ได้มีไว้แค่ดื่ม แต่เป็นถ้วยชา ที่เมื่อได้สัมผัสจะรู้สึกถึงความสงบและความงามของชีวิต เขาใช้เวลาหลายเดือนในการเตรียมตัว เขาเดินทางไปเสาะหาดินเหนียวที่ดีที่สุด จากริมแม่น้ำ เนื้อดินที่นุ่มละเอียดเนียนราวกับแพรไหม เขานำมันมานวด มาหมัก ด้วยความใส่ใจ พูดคุยกับดินเหล่านั้น ราวกับว่ามันมีชีวิตจิตใจ แล้ววันนั้นก็มาถึง เช้าวันนั้น อากาศแจ่มใส นายช่างสมบัติ ตื่นแต่เช้ามืด ชำระล้างร่างกาย และทำสมาธิ เพื่อให้จิตใจนิ่งสงบที่สุด เขาเดินเข้าไปในโรงปั้นด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวัง เขาวางก้อนดิน ลงบนศูนย์กลางของแป้นหมุน ค่อยๆเริ่มเหยียบวงล้อให้หมุน ช้าๆ สม่ำเสมอ เสียงของแป้นหมุน ดังแผ่วเบา เหมือนเสียงธรรมชาติ มือของเขา ชุ่มไปด้วยน้ำ ค่อยๆประคองก้อนดิน สัมผัส รับรู้ ถึงแรงต้าน และความพร้อมของดิน จากก้อนดินกลมๆ เขาค่อยใช้ปลายนิ้ว กดลงไปตรงกลาง สร้างโพรงเล็กๆขึ้นมา แล้วค่อยๆดึงผนังของถ้วยให้สูงขึ้น สูงขึ้น อย่างนุ่มนวล ใจของเขา ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย มันจดจ่ออยู่กับปลายนิ้ว กับดินที่กำลังก่อร่างสร้างตัว และกับลมหายใจของเขาเอง หายใจเข้า ดึงหนังถ้วยขึ้น หายใจออก ประคองรูปทรงให้มั่นคง เวลาผ่านไป โดยที่เขาไม่รู้สึกตัว ถ้วยชาใบหนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า มันมีรูปทรงที่อ่อนช้อย งดงาม สมส่วนอย่างที่สุด ขอบถ้วยบางเฉียบ แต่ก็ยังคงความแข็งแรง ผิวของมันเรียบเนียน จนสะท้อนแสงอาทิตย์อ่อนๆที่ส่องเข้ามาในโรงปั้น เขามองมัน ด้วยหัวใจที่พองโต นี่แหละ คือผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา คือสิ่งที่เขาทุ่มเทจิตวิญญาณทั้งหมด เพื่อสร้างมันขึ้นมา เขายังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เขาปล่อยให้ถ้วยแห้งหมาดๆ แล้วจึงนำเครื่องมือแกะสลักที่เล็กที่สุด มาค่อยๆบรรจงกรีดลาย เป็นลายของกิ่งไผ่ที่กำลังลู่ลม ลายเส้นทุกเส้น มีชีวิต มีความเคลื่อนไหว เขามองดูผลงานสุดท้าย ก่อนจะนำเข้าเตาเผา น้ำตาของความปิติ ค่อยๆเอ่อล้นขึ้นมาที่ดวงตา โดยไม่รู้ตัว เขารู้สึกขอบคุณดิน ขอบคุณฟ้า ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ทำให้เขาสามารถสร้างสรรค์ความงามเช่นนี้ได้ เขาค่อยๆ ยื่นมือทั้งสองข้าง ไปช้อนประคองถ้วยชาใบนั้นขึ้นมา อย่างแผ่วเบาที่สุด หัวใจของเขาเต้นแรง เขาจะนำมันไปวางในเตาเผา ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด เขาเตรียมฟืนไว้อย่างดี เพื่อให้ได้อุณหภูมิที่สมบูรณ์แบบ ขณะที่เขากำลังก้าวเดิน อย่างช้าๆ และระมัดระวัง ทันใดนั้นเอง แมวที่เขาเลี้ยงไว้ มันวิ่งเล่นไล่จับจิ้งจก โดยไม่ทันได้มอง มันวิ่งมาพันที่ขาของเขา เสี้ยววินาทีนั้น โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน นายช่างสมบัติ เสียการทรงตัวไปเพียงเล็กน้อย แต่ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ถ้วยชาในมือของเขา หลุดลอยออกไป เพลง เสียงนั้น ไม่ได้ดังมาก แต่มันกลับก้องกังวานอยู่ในหัวใจของนายช่างสมบัติ ราวกับเสียงฟ้าผ่า เขายืนนิ่ง แข็งเป็นหิน สายตาของเขา มองลงไปที่พื้น ที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีถ้วยชาที่งดงามที่สุดตั้งอยู่ บัดนี้มันกลับกลายเป็นเพียงเศษกระเบื้องเล็กๆ ที่แตกละเอียด กระจัดกระจาย ลายกิ่งไผ่ที่เขาบรรจงสลัก บัดนี้มันแยกออกจากกัน ไม่เป็นชิ้นดี ความฝันของเขา ความทุ่มเทของเขา มันแตกสลายลงไป ในพริบตา วินาทีแรก คือความว่างเปล่า ความไม่เชื่อสายตา วินาทีต่อมา ความเสียใจ และความเสียดาย ก็ถาโถมเข้ามา เหมือนคลื่นยักษ์มันซัดเข้ามาในใจของเขา จนจุก จนหายใจไม่ออก หัวใจของเขา เหมือนจะแตกสลายไปพร้อมๆกับถ้วยใบนั้น เขาไม่ได้ดุด หรือตีแมวตัวนั้นเลย เขาทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ท่ามกลางเศษซากของความฝัน แล้วเขาก็เริ่มโทษตัวเอง ทำไมเราไม่ระวังให้มากกว่านี้ ทำไมเราไม่เอาแมวไปขังไว้ก่อน เรามันไม่ได้เรื่อง เรามันไม่ดีพอ คำพูดเหล่านี้ วนเวียนอยู่ในหัวของเขา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพของถ้วยที่กำลังร่วงหล่น และแตกกระจาย ฉายชัดอยู่ในความคิดของเขา เหมือนกับหนัง ที่ฉายซ้ำไปซ้ำมา ไม่ยอมจบ วันนั้นทั้งวัน เขาไม่ได้ทำอะไรเลย เขานั่งจ้องมองเศษกระเบื้องเหล่านั้น ความผิดหวัง ได้กลายเป็นความโกรธ โกรธในโชคชะตา และโกรธในความไม่เอาไหนของตัวเอง ความโกรธได้กลายเป็นความท้อแท้ และสิ้นหวัง เขาคิดว่า เขาคงไม่สามารถสร้างผลงานที่ดีเช่นนั้น ได้อีกต่อไปแล้ว เขาได้ทำลายสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา ไปด้วยมือของเขาเอง วันแล้ววันเล่า นายช่างสมบัติ ไม่ยอมเข้าไปในโรงปั้นอีกเลย เขากลัวที่จะเห็นแป้นหมุน เขากลัวที่จะเห็นดินก้อนใหม่ เพราะมันจะย้ำเตือนถึงความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ของเขา เขาใช้ชีวิตไปวันๆอย่างคนไร้วิญญาณ ใจของเขา จมดิ่งอยู่กับอดีต จมอยู่กับเศษถ้วยที่แตกไปแล้ว จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง หลังจากที่พายุฝนได้พัดผ่านไป เขานั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน มองดูท้องฟ้าที่เริ่มแจ่มใส ในใจของเขา ยังคงขุ่นมัว และหนักอึ้ง เขายังคงคิดถึงเรื่องเดิมๆ คิดถึงความผิดพลาดนั้น แล้วในท่ามกลางความเงียบ และความนิ่งของสรรพสิ่งหลังฝนตก เขาก็ได้ยินเสียงที่แผ่วเบาที่สุด ไม่ใช่เสียงจากภายนอก แต่เป็นเสียงจากภายในร่างกายของเขาเอง เป็นเสียงของลมที่เคลื่อนผ่านปลายจมูก ฟู เขาลองสังเกต โดยไม่ได้ตั้งใจ ลมหายใจกำลังไหลเข้า ร่างกายของเขา พองขึ้นมาเล็กน้อย แล้วลมหายใจ ก็กำลังไหลออก ร่างกายของเขา ก็ยุบลงไป เข้าออก เข้าออก มันเป็นจังหวะที่เรียบง่าย และสม่ำเสมอ มันเป็นสิ่งที่อยู่กับเขามาตลอดชีวิต แต่เขาไม่เคยสังเกตมันอย่างจริงจังเลย ใจของเขา ที่เคยฟุ้งซ่านไปไกลถึงอดีต ค่อยๆถูกดึงกลับมา ทีละน้อย ทีละน้อย กลับมาอยู่ที่ความรู้สึกของลมที่กระทบปลายจมูก เขานั่งอยู่อย่างนั้น เนิ่นนาน ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้พยายามทำอะไร เพียงแค่รู้สึกถึงลมหายใจที่เกิดขึ้น และดับไป ในแต่ละขณะ แล้วปัญญาเล็กๆ ก็ค่อยๆผุดขึ้นมาในใจของเขา อย่างช้าๆ เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆซึมผ่านผืนดินที่แห้งแล้ง เขาเห็นความจริงว่า ถ้วยใบนั้น มันแตกไปแล้ว มันเป็นอดีตไปแล้ว การนั่งคิดถึงมัน การนั่งเสียดายมันซ้ำๆ ก็เหมือนกับการพยายามเอามือกำเศษกระเบื้องที่แหลมคมไว้ ยิ่งกำแน่นเท่าไหร่ มือของตัวเอง ก็ยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น อดีต มันจบไปแล้วจริงๆ เวลา ในวินาทีของมัน แต่ที่มันยังคงทำร้ายเราได้ในปัจจุบัน ก็เพราะใจเราเองที่วิ่งกลับไปหามัน ไปยึดมันไว้ แต่ลมหายใจเข้า ครั้งใหม่นี้ มันคือของจริง มันคือปัจจุบัน ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ ลมหายใจออก ครั้งใหม่นี้ ก็เป็นของจริงเช่นกัน เขานึกถึงแป้นหมุน มันก็หมุนเป็นวงกลม เป็นจังหวะ เหมือนลมหายใจ ดินก้อนเก่า มันถูกทำลายไปแล้ว แต่ดินก้อนใหม่ ที่ยังรอเขาอยู่ในโรงปั้น มันก็คือโอกาสครั้งใหม่ ที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับดินก้อนเก่าเลย เช้าวันรุ่งขึ้น นายช่างสมบัติ เดินเข้าไปในโรงปั้น เป็นครั้งแรก ในรอบหลายวัน เขากวาดเศษกระเบื้องที่แตกละเอียด ไปทิ้ง มันคือการกระทำที่เหมือนกับการปล่อยวางภาระหนัก ออกจากใจ แล้วเขาก็ไปหยิบดินก้อนใหม่ขึ้นมา สัมผัสแรก ที่เขารู้สึกถึงความเย็นและความนุ่มของดิน มันทำให้ใจของเขาสงบ เขาวางมันลงบนแป้นหมุน แล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้ใจของเขาต่างไปจากเดิม เขาไม่ได้ปั้น ด้วยความคาดหวังว่าจะต้องทำให้ดีกว่าเดิม เขาไม่ได้ปั้น ด้วยความกลัว ว่าจะทำพลาดเหมือนเดิม เขาแค่ปั้น ด้วยใจที่อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับดิน อยู่กับมือ และอยู่กับจังหวะของลมหายใจ ถ้วยใบใหม่ ที่เขาสร้างขึ้นมา มันอาจจะไม่ได้มีรูปทรงที่เหมือนกับใบเก่าทุกประการ แต่มันกลับมีความงามในอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นความงาม ที่เกิดจากใจที่ได้เรียนรู้ ความงามที่เกิดจากใจที่ยอมรับ และกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มันคือถ้วยชา ที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบเพราะรูปทรง แต่สมบูรณ์ เพราะมันบรรจุเรื่องราวของการปล่อยวาง และการเริ่มต้นใหม่ไว้ข้างใน เรื่องนี้สอนธรรมะอะไรกับเรา โยม ชีวิตของเราก็เหมือนการปั้นดินเผา เราทุกคน มีความตั้งใจดี เราอยากจะทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ แต่บางครั้ง มันก็มีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของโลก นี่คือหลักของอนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ความสำเร็จก็ไม่เที่ยง ความล้มเหลวก็ไม่เที่ยงเช่นกัน ความผิดพลาดในอดีตก็เหมือนถ้วยชาที่แตกไปแล้ว เราจะนั่งเสียดายมัน หรือจะเก็บเศษที่บาดมือไว้ ก็มีแต่จะสร้างความทุกข์ให้ตัวเอง พระพุทธเจ้า ท่านสอนให้เรามีปัญญาในการอยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันขณะคือดินก้อนใหม่ที่อยู่ในมือเรา เป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถทำอะไรกับมันได้จริงๆ แล้วเครื่องมือ ที่จะพาใจเรากลับมาสู่ปัจจุบันได้ดีที่สุด และอยู่กับเราเสมอ คืออะไร โยมลองทายสิ ใช่แล้ว คือลมหายใจของเราเอง การเจริญอานาปานสติ ก็คือการมีสติรู้ทุกลมหายใจเข้าและออก เมื่อใจเราฟุ้งซ่านไปในอดีต คิดถึงเรื่องที่พลาดไป จนใจเป็นทุกข์ ให้เราค่อยๆ ดึงความรู้สึกตัวกลับมารู้ที่ลมหายใจ หายใจเข้า รู้ว่านี่คือลมหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่านี่คือลมหายใจออก ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องคิดตัดสิน ไม่ต้องพยายามทำให้มันดีขึ้น แค่รู้เฉยๆ ด้วยใจที่เป็นกลาง เมื่อเราทำแบบนี้บ่อยๆ ใจที่เคยหนักอึ้งด้วยภาระของอดีต มันจะค่อยๆวางลงเอง เราจะเห็นความจริงว่า อดีตมันทำอะไรเราในปัจจุบันไม่ได้ ถ้าใจเราไม่ไปยึดมันไว้ กรรมะหรือการกระทำที่สำคัญที่สุด จึงเป็นกรรมในปัจจุบัน คือความคิด คำพูด และการกระทำที่เกิดขึ้นในลมหายใจนี้ การกลับมารู้ลมหายใจ คือการสร้างกรรมดีในปัจจุบัน คือการเลือกที่จะเริ่มต้นปั้นดินก้อนใหม่ ด้วยใจที่ตื่นรู้และเบิกบาน ข้อคิดปิดท้าย ของขวัญแห่งการเริ่มต้นใหม่ โยมทั้งหลาย อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดของเมื่อวาน มาบดบังแสงตะวันของวันนี้ อย่าให้คำพูดร้ายๆ ของคนอื่นในอดีต มาตัดสินคุณค่าของเราในปัจจุบัน ทุกลมหายใจเข้าคือคำเชิญจากธรรมชาติ ให้เรากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ให้เราเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และอีกครั้ง ได้เสมอ เราไม่ต้องรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ ไม่ต้องรอปีใหม่ หรือรอโอกาสพิเศษ เพราะโอกาสที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นใหม่ อยู่ตรงนี้แล้ว ที่ปลายจมูกของเรานี่เอง เมื่อรู้สึกว่าชีวิตมันหนัก เมื่อรู้สึกว่าใจมันท้อ ลองหยุดนิ่งๆ สักครู่ แล้วหายใจเข้าให้ลึกๆ รู้สึกถึงชีวิตใหม่ที่ไหลเข้ามา แล้วหายใจออกยาวๆ ปล่อยวางเรื่องราวเก่าๆ ออกไป เริ่มต้นใหม่อย่างสงบ ด้วยใจที่มีเมตตาต่อตัวเอง ในทุกลมหายใจ ปิดธรรม ขออนุโมทนาในบุญและธรรมะ ขอให้ทุกดวงใจเป็นสุขเป็นสงบ สาธุ